ก็มาพบกันสำหรับคลิป ที่3นะครับ EP ที่3ของงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับสำหรับการวิเคราะห์รัฐบาลไทยนะครับงวด นี้เนาะหลังจากที่ผมปล่อยไปแล้ว อุ๊ยต้องเป็น EP ที่4ดิ EP ที่3ถูกแล้วล่ะ ฟังงวดแรกEP แรกผมปล่อยไอ้ วิ่งบนตัวเดียวส่วน EP ที่2ผมปล่อย วิ่งตัวเดียวบนล่างไปซึ่งได้อะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะมีให้ดู ในท้ายคลิปส่วน EP ที่3มาดู2ตัวล่างนะ ซึ่งล่าสุดนะมันเข้านะครับก็คือ มาที่58ตรงๆนะครับ58ตัวนี้นะครับ58นี่มองนี่ <laughs> แต่ว่าผม เลือกผิดโอ้วันนั้นถ้าใครจับ5นะ5สาย5นี่54 56 57 58 59 50 51ผมไปเล่น59 50 51 59เม็ดเดียว เม็ดเดียวแตกของผมวันนั้นผมเน้น59ครับพลาดไปแต้มเดียวนะ มันมาที่58ตรงๆแล้วอีกอย่างวันนั้นแต้มผมไม่ได้ด้วย ก็เลยไม่ได้เรียก58นะครับ แต้มมันได้4 5 6 7มันเกินไปแต้มหนึ่งเนี่ยแต้มมันหลุด ส่วนสูตรเนี้ยเข้าชนล่าง2สูตร ชนที่เนี่ยเห็นไหมมันมี4 5ผมก็เน้นยุดเนี่ย ประมาณ5นะครับ58สูตรนี้นะครับเข้านะ สูตรนี้นะครับไอตัวชนผมถึงไปเน้นที่9ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมมันชน9ที่ไหนได้มันมาตัวไม่ชนก็คือ5กับ8นะครับเอาไงต่อสูตรนี้ไปต่อไหม ลองเม้นมาปกติมันชนแล้วมานะ รอบนี้มันชนไม่มาอันนี้31อันนี้ออกอะไร63อันนี้50อันนี้26เนี่ย26บางทีก็เข้า2ตัวเลยเห็นไหม26งวดนี้เข้า2ตัวมันทำไมไม่ชน8นะครับ1 2 3 7 8 9ถ้าเป็นชน8นะยังไงผมก็ต้องโดน58มั่งล่ะ เนาะเสียดายมากกลายเป็นว่า2สูตรนั้นมันมานะเด่นกลายเป็นเด่นล่างนะเด่นล่างอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมาชนนะ สูตรเนี้ยมันง่ายๆนะใช้หลักแสนบวก3แล้วก็ได้อะไรไปรันไป3ตัว3แตะ3ตัวเงี้ย1 2เนี่ยได้8 9 0แล้วที่เรามา58นะครับ ก็ไปเน้นที่9เสียดายมากชนล่าง9 เนาะนี่59เม็ดเดียวผมเน้นวันนั้น <laughs> มา58ตัวใกล้เคียงกันเลยมันจะมา54 56อะไรก็ว่าไปดันมา58ให้59มา58ตอนได้ยินประกาศว่า5โอ้ลุ้น9นะกลายเป็น8นี่ขาอ่อนเลยแต้มเดียว <laughs> ใครตาม58ก็โอเคเลย ทีนี้มาดู2ตัวล่างชุดเต็มก่อนที่จะไปวิเคราะห์แบบอื่นเอา2ตัวล่างชุดเต็มไปดูก่อนถ้างั้นมันจะไปไม่ถูกทางนะมันจะต้องเอาแบบชุดเต็มมาก่อนแล้วก็ ค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ วิธีการของผมก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือไล่เอาชุดเต็มแล้วก็ไปไล่ไปทีละสเต็ป สูตรไหนเด่นสูตรไหนดีเอามา ตัดเอามาเน้นเอานะครับ มาดูสูตร2ตัวล่างนะครับสูตรหลัก10 3ตัวครั้งที่1 7 4 0บวกกันทั้ง3ตำแหน่งแล้วก็บวก9คงที่7 8 9 4 11 1บวก9 11บวก9เป็น20เนาะ20นะ ที่0ตัวเลข6ตัวครับ0หลัก10 1 2 3 4 5เอา5ตัวนะครับ0 1 2 3 4 5ส่วน หลักหน่วยตรงนี้ครับ10หน่วย3ตัวครั้งที่1บวกกัน4บวก0ได้4ตัวแรกครับ4แล้วก็จะข้ามไป ตรงนี้จะบวกที่2แต้มนะครับ ไม่รันแต้มหนึ่งนะ4แล้วก็กลายเป็น6เพราะฉะนั้นหลักหน่วยน่าจะไม่มา5 7 8 9 0 1 7ตัวนะครับ จับ2ตัวล่าง ชุดเต็มแบบนี้ให้ก่อนนะครับ นี่ชุดเต็มแบบนี้ ไม่ต้องเอาหมดนะครับ หาตัวเด่นมาตัดเอาผมมีให้อยู่แล้ว <laughs> แต่จะเลือกถูกหรือเปล่านั้นก็ว่ากันอีกทีนะครับ0ก่อนครับ04 06 07 08 09 00 01ต่อไป1นะครับ14 16 17 18 19 10ซ้ำ11เลขไม่สวย2 2 4 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1อ่ะ2ละ 3 4 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1ถึงหน้าที่ 4 4 4 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1แล้วก็ไปที่5นะครับ 5 4 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1ชุดเต็มเยอะๆอย่างนี้แหละ นะครับทีนี้สูตรนี้มันได้อะไรอย่างงวดที่แล้วอ่ะ2 3 4 5มันชนเราก็ไปเน้นที่มี2 3 4 5บังเอิญรอบที่แล้ว2 3มันไม่มีในสูตรเนี้ยเห็นไหม มันก็จะมีแต่4กับ5ก็ไปเน้นที่ตอนแรกที่ผมอันนี้ให้ ก็คือสาย4สาย5ทีนี้พอผมไปได้สูตรใหม่ขึ้นมาก็เลยลากลงมาเป็น9ฝั่งนี้ด้วยเสียดายนะครับ ถ้าเอาจากสูตรนี้ก็4กับ5แต้มผมก็ดันไม่ชนอีกนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลุดไป ตัวเน้นเนี่ยตอนแรกกะว่าตรงนี้แล้วก็คือจากสูตรนี้แหละนะครับ2 3 4 5เนี่ยผมก็ไปเน้นให้ มาจากเนี่ยกรอบแรกเลย4กับ5ลองดูว่ารอบนี้ มันชนอะไรนะครับ แต้มเห็นไหมรอบที่แล้วจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ลองดู วางกันใหม่ นะครับ ทีนี้ ถ้า อย่างรอบที่แล้วมันมีอะไรมันมี5ตัวเดียวใช่ไหม วิ่ง5ตัวเดียวใช่ไหมรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ให้ เด่นไปที่5 4 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1ถ้ามาล่างนะ ทีนี้มาเอาแต้มมาตัดมันกลายเป็นว่าผมมาเน้นที่5 9 5 0 5 1 5 8ตัดทิ้ง เนี่ยรอบที่แล้วก็คือว่า5เนี่ยมาแล้ว ไอ้รอบนี้ถ้าตัวนี้มาล่างนะตัวไหน ไปดู EP ที่2 EP ที่2ผมให้อะไร ไล่ไป EP ที่2วิ่งตัวเดียว1ตุลาคม68นะครับ นี่ มันได้ตัวไหนรอบที่แล้วมันได้5มันมา5ล่างนะครับก็คือ58รอบนี้วิ่งตัวเดียวนะครับ1ตุลาคมจะเดินต่อ หรือยังไงนะครับมันได้ที่เลข7วิ่งตัวเดียวนะครับ7ผมจะมาไหม ทีนี้ก็ต้องไปดูว่า7มันมีเด่นบนไหม7เด่นล่างไหม วิ่งตัวเดียวเงินล้านถ้ามาล่าง อันนี้พูดถึงล่างไปดู7มีไหม มีครับ ถ้าวิ่งตัวเดียวผมมาล่างอีกรอบหนึ่ง อันนี้นะผมวิเคราะห์ให้เลยนะเนี่ยถ้า7มา มันมาได้ที่ตัวไหนรอบที่แล้ว5สาย5ใครเลือกสาย5ดีมานะครับ หลัก10 0 1 2 3 4 5ไม่มี7หลักหน่วย4 6 7 8 9 0 1มี7มีไหมมี7สาย7ตรงนี้เลยมองที่สาย7เลยรอบนี้ แค่นี้เองครับ ใครจะจัดก่อนเลือกเอาถ้าคิดว่า7จะมาล่าง นะ ผมให้สายนี้ไปก่อนเลย เหลือน้อยนะแค่นี้ลองดูทีนี้ว่า สูตร ที่ได้2 3 4 5มันจะมี ตัวเลขในนี้ไหม2 3 4 5นะ เดี๋ยวผมลงต่อจากคลิปนี้ก็แล้วกัน ชนล่างนี่แหละ2สูตรเนี่ยมันจะมีตัวเลขในนี้ไหมอาจจะเน้นลงไปอีกทีนึงนะถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มี ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ผมให้ไปก่อนที่ ถ้า7มาล่างนะใครไม่ชอบ7ก็ไม่ต้องตามใครชอบ7คิดว่า7ผมจะมาล่าง นะ เลข7ชนวิ่งตัวเดียว เนี่ยวิ่งตัวเดียวของผมคืออะไร วิ่ง ตัวเดียว คือเลข7อ่ะ ถ้ามาล่างนะ07 17อันนี้ยังไม่ได้นับยังไม่ได้ คัดแต้มนะครับ07 17 27 37 47 57เน้นที่สาย7นะครับ ได้แค่นี้ครับล่าง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 5 7 4 7 3 7 2 7 1 7 0 7เน้นตรงกันตัวกลับ ไว้ก่อน นะครับคิดว่าน่าจะเดินต่อไหมมีเปอร์เซ็นต์ครับ วิ่งตัวเดียวผมถ้ามาล่างอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนั้นมันได้3มา3 1ไปได้1มา3 1ได้1มา3 1ล่าสุดได้5วิ่งตัวเดียวนะบนล่างนะได้5มา58งวดนี้ได้7ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ถ้ามาล่าง ก็ต้องเป็น 07 17 27 37 47 57 เท่านั้นครับ พูดถึงล่างนะถ้าใครชอบจัดตัวนี้ไปก่อนเลยลอตเตอรี่ เลือกเอาตอนนี้ผมยังไม่สรุป 6 ชุดไปก่อน 07 17 27 37 47 57 เน้นล่างไว้ก่อนคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์มาล่าง ผมมองดูแล้วมี ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์มาล่างครับเราดูสูตรอื่นประกอบก็แล้วกัน สูตรนี้ คือมันมาทั้ง2สูตรผมอาจจะลงอีกทีหนึ่งก็ได้ผมอาจจะลงแล้วก็ให้เลือกดูก็แล้วกันนะผมอาจจะไม่ ชนอาจจะไม่มาแต่เราเอาเลือกดูตัวเด่นก็ได้อย่างรอบที่แล้วมันมาทั้ง2สูตร890 8มันมา5มันมารอบนี้ ผมเน้นสูตรนี้ไว้ ก็อาจจะมีมา สูตรนี้มีไหม7อย่างรอบนี้ สูตรนี้มีอะไรในนี้ไหมอะไรตัวเลขที่น่าสนใจไหม นะค่อยว่ากัน ตอนนี้ถ้า7มา เหลือ6ตัว0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7ไทยคิดว่าสาย7จะมาเหมือนสาย5รอบที่แล้วนะครับ สาย7จะมาเหมือนสาย5รอบที่แล้ว5ตัวเดียว มี5สายนี้ครับมา58ครับผมแล้วก็ชนล่างรอบที่แล้ว2 3 4 5เห็นไหมมันมา5นี่ วิ่งตัวเดียวคือ5รอบที่แล้วนะครับผมเน้น5ตัวเดียวเลยตัวแรก แล้วก็มีในไลน์ทักถามมาว่า เน้นอะไรล่างผมเน้น5ครับ อาจจะให้5กับ9แต่ถ้าเลือกตัวเดียวผมเลือก5นะครับรอบที่แล้วจากวิ่งตัวเดียวคิดว่า5น่าจะเอาอยู่ก็เอาอยู่จริงๆนะครับ เห็นไหมชนล่าง2 3 4 5นี่5แล้วชนวิ่งตัวเดียวด้วยนี่5รอบที่แล้วนะครับนี่ มันมาแบบนี้ครับ นะ อันนี้ก็อาจจะเอาสูตรผมก็จะลงตรงนี้ ตอนนี้วิ่งตัวเดียวผมได้แล้วเลข7นะครับ เห็นไหม วิ่งตัวเดียวรอบที่แล้วคือ5ครับนี่มา ชนล่าง2 3 4 5 2 3ไม่มีก็มี5ตัวเดียว ก็มาเป้งเลยครับ วิ่ง5ครับ รอบนี้วิ่งตัวเดียวมาที่7ทีนี้เราดูชนล่างนะครับเราลุ้นชนล่าง วิ่งตัวเดียว7ชนล่าง จะได้อะไรรอลุ้น EP ที่4ก็แล้วกันจะได้ต่อเนื่องนะครับเอาล่างให้จบไปก่อนเลย เนาะแล้วค่อยว่ากันเรื่องบน นะครับรออีก2สูตรเองล่างแล้วค่อยว่ากันเรื่องบนนะครับผม ใกล้จะถึงบทสรุปล่างแล้วตอนนี้ก็ได้แล้วล่ะ วิ่งตัวเดียวชนนะครับชน7ชนล่างจะได้เลขอะไร เราลุ้นกันครับผมตามนี้ครับสำหรับสูตร2ตัวล่างจากเต็มหน้ากระดาษแบบนี้ผม ขอมอง7ไว้ก่อน 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มีสิทธิ์มาล่าง นะครับผมโชคดีครับ